กราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับบริษัท Joyachi.Hydraulic นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะสินค้าที่เรานำมาไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ รุ่น T ห้าเก้าแปด นะคะ ลูกค้า หน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะมามาพูดพร้อมกับการใช้งานนะคะ ก็คือสองคำสั่งแรกนะคะ ก็คือหมุนซ้ายขวานะคะ
อยู่ตรงเท้านะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นหมุนซ้ายขวานะคะ
ดูจากล้อครับผม
ค่ะ แล้วก็อีกสองตัวบังคับนะคะ ก็คือยกตัวจับแม็กขึ้นลงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีอีกสองสองคำสั่งนะคะ ก็คือสไลด์ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ
ตามลูกศรนะครับ
ค่ะ จะมีตามลูกศรบอกนะคะ
จะเป็นจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ แล้วก็อีกสองคำสั่งสุดท้ายนะคะ ก็คือหุบปากจับแม็กเข้าและออกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ช่างนะคะ สาธิตวิธีการใช้งานเครื่องถอดยางตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
แนะนำวิธีการใช้งานให้รู้หน่อยค่ะ
อ๋อก็เริ่มต้นนะครับ จากการใช้งานของเครื่องนะครับ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมอยู่ของตู้ control นะครับตัวนี้ตำแหน่งตัวนี้จะปิดไว้นะครับ ไฟเขาจะดับนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ย ไฟสถานะก็จะขึ้นนะครับ นี่คือว่าพร้อมใช้งานแล้ว
ค่ะ
แต่มอเตอร์เขายังไม่ทำงานนะครับ
ค่ะ
เขาจะมี emergency อยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ ในกรณีแบบว่ามีอะไรผิดพลาดเราสามารถกดหยุดได้เลย
อืม
ถ้าทำการเปิดนะครับ หมุนขวาครับ สวิตช์จะเด้งขึ้นมา
ค่ะ
กดปุ๊บจะดับ
ค่ะ
ครับผม อย่างนี้ครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำงานนะครับ ก็ก็ทำอุปกรณ์ให้โล่งก่อน โดยการงัดยางขึ้นนะครับ
ค่ะ
กันที่ว่าเวลาล้อเข้ามันจะไปงัดตัวตัวแขนเองนะครับ ก็ยกขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่านี่ฮะเดี๋ยวผมจะทำคร่าวๆนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้ถาดรองของเขาเองจะจะสไลด์ได้พร้อมกับตัวตัวแขนสไลด์เองใช่ใช่ครับนี่ฮะจะพร้อมกันครับ
ตัวสไลด์แขนนะคะ
ก็ทำทางออกมาครับ แล้วก็เข็นล้อขึ้นมา
อืม ค่ะ
จากนั้นก็สไลด์เข้าไปครับนี่ฮะให้ตัวด้านบนบนทิ้งไว้ครับสองตัวเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เพื่อความง่ายเนาะสังเกตดูเขาจะเข้าตะขอด้านในครับ
ตะขอจะเข้าด้านในนะคะคือจะเข้าล็อกพอดีเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ทำการทางครับ นี่ฮะ
แล้วก็ทำการกดสวิตช์งัดขึ้นนะคะเพื่อทำการถ่างปากจับนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่เห็นไหมฮะเขาจะเข้าของเขาเองนะครับแค่เกาะตะขอด้านบนนะครับโดยไม่ต้อง
ค่ะ
เล็งอะไรเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็กดจนสุดครับเดี๋ยวตรง relief valve เขาจะทำการตัดเองนะครับไม่ต้องกลัวมันมันแตกนะครับ
ค่ะ
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ยกขึ้นมาครับ สังเกตดูครับ นี่ฮะลูกศรขึ้นนะครับยกขึ้น
ค่ะ
ยกแบบนี้เลย นี่ครับตะขอล็อกให้แน่นนะครับกดไปปุ๊บตบให้แน่นนะครับกันตะขอเขาพลิกขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอาตำแหน่งจานนะครับให้อยู่ใกล้ห่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะครับ
ค่ะ
ปรับแต่งไปครับแล้วก็กดเข้าไป นี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็เข้าไป แบบนี้ครับ
ค่ะ
สังเกตดูครับก็คือยางตัวยางเองเนี่ยเขาจะเข้าไปในร่องแล้วเรากดพยายามให้เขาพ้นร่องนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ยางตัวเนี้ยเขาหลุดจากขอบให้หมด
ค่ะ
พอกดเข้าไปแล้วเราก็เหยียบหมุนครับ นะฮะเขาจะรีดของเขาเอง ตัวนี้เวลาเราถอดยางมาเนี่ยเราจะดันยางออกมาด้านหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทานะครับให้หล่อลื่นเขาด้วย
ก็ใช้ครีมทาขอบยางนะคะ
ใช่ครับตรงนี้ครับ
ทาเพื่อช่วยในการหล่อลื่นนะคะเพื่อจะได้ถอดยางออกมาได้ง่ายๆนะคะ
ใช่ครับ โอเคครับ พอด้านหน้าหลุดแล้วเราก็สลับไปด้านหลังครับ
ค่ะ
ตะขอครับยกขึ้น ดันไปฝั่งนี้ครับ หมุนครับ สังเกตดูว่าตัวจานเองจะยังไม่พ้นล้อใช่ไหมครับแล้วก็สไลด์เข้าไปครับ
ค่ะ
แล้วก็ ล็อก ให้แน่นครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทำการถอดแล้วนะคะ
ใช่ครับสังเกตดูฝั่งนี้ครับ นี่ฮะเราทำการหล่อลื่นไว้ครับยางเขาจะดีดออกง่ายครับ
นี่นะคะ
นี่ฮะแล้วก็หมุนไปเลยครับ นี่ฮะ
นี่ค่ะหลุดแล้วค่ะ
นี่ครับ
ชั้นที่หนึ่งนะคะ
จากนั้นก็ นี่ฮะชั้นที่สองนะครับพยายามเล็งดูนะครับอย่าให้มันตัวจานเองมันขูดกับขอบนะครับ
ค่ะ
อ่าให้มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ดันออกไปครับครับลงมานิดนึงอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
โทษนะครับ อ่าสังเกตดูครับฝั่งนี้ครับยางเขาจะหลุดออกมาแล้ว นี่ฮะยางเขาจะหลุดมาเอง
นี่ค่ะ ยางเริ่มหลุดออกจากขอบล้อแล้วนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือเขาพร้อมจะหลุดแล้ว
ค่ะ
เนี่ย อ่าแค่นี้พอครับผมจากนั้นก็ ยางขึ้นครับ ทำยางลงครับ ไม่ต้องกลัวยางหล่นครับเขาเกาะไว้ให้ง่ายไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ ทำการถอดยางออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ง่ายๆเลยไม่ต้องออกแรงอะไรเลยครับ
เพราะว่าเรามีตัว control บังคับอยู่นะคะ
ใช่ครับก็ หลักๆของเขาคือหมุนซ้ายหมุนขวานะครับใช้งานให้ถูกต้องครับก็คือว่าเราหมุนเพื่อให้ยางเกาะด้านบนมันจะได้ไม่ร่วงลงมานะครับ
ค่ะ
โอเคจากนั้นก็เป็นการใส่ เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เลยนะคะ
อย่าลืมทาครีมทาขอบยางด้วยนะครับ
ค่ะ ทุกครั้งนะคะ ที่เราจะใส่ล้อหรือว่าถอดล้อนะคะ ก็แนะนำให้ ทาครีมทาขอบยางนะคะ เพื่อช่วยในการ ทำงานนะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ ลูกค้า ค่ะ ต่อไปก็กำลังเป็นการใส่ล้อนะคะ ใส่ล้อเข้าแม็กนะคะ
นี่ฮะหลุดเข้าไปแล้วครับ
อืม
โอเคครับ จากนั้นมันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวล็อกขอบยางครับ
ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราแถมมานะคะ เป็นตัวล็อกขอบยางนะคะ
ใช่
วิธีการใช้งานแบบนี้เลยค่ะ
เขาจะมียางกันรอยให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเทสเนาะ นี่ฮะ จากนั้นก็เหยียบไปเลยครับ พยายามสังเกตให้ยางเขาลงร่องนะครับ เพื่อยางจะได้ไม่ตึงนะครับ
ค่ะ อืม
อ่า
พี่คะแล้ววิธีการดูแลรักษาดูแลยากไหมคะ
อ๋อไม่ยากครับตัวตัวของเครื่องเองเขาจะให้อุปกรณ์มาเพื่อบำรุงรักษานะครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับเขาจะมีตัวกระบอกอัดจระบีนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ ดูนะครับในตามคู่มือเขาจะมีบอกอยู่ว่าให้ควรฉีดตำแหน่งไหนมั่งนะครับแต่ว่าถ้าเราดูด้วยตาใช่ไหมครับเราก็สังเกตดูครับเขาจะมีสายอ่อนมาให้ด้วยนะครับในในถุงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฉีดตามหัวข้อต่อทองเหลืองแบบนี้นะครับที่เป็นลูกปืนนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับแบบนี้
อ๋อ
ปุ๊บสังเกตดูลูกปืนเขาจะเข้าไปนะครับ แบบนี้ฮะแล้วก็โยกครับผม
ก็คืออัตราระบีก็จะเข้าไปข้างในนะคะ
ใช่ครับเขาจะเข้าไปแล้วก็เขาจะออกมาแถวข้อต่อนะครับก็คือมีตามจุดเลยนะครับก็คือมีหนึ่งนะครับแล้วก็มีข้อต่อด้านบนอีก
อ๋อ
นี่ครับ จะมีแบบนี้ครับผม
ค่ะ
ใช่ ก็มีด้านหลังอีกนะครับนี่ฮะมีหมดเลยนี่ นี่นะครับตามคู่มือเขาจะมีบอกครับผม
ก็คือหมั่นเติมจาระบีทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็สังเกตน้ำมันนะครับก็คือ พวกตามไฟก๊าซอะไรพวกนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันเริ่มดำแล้วหรืออะไร หรือแบบว่ามันเริ่มขาดแล้วเนี่ยเราก็ควรหมั่นแบนเทนแนนเติมหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับก็จะมีกรวยมาให้นะครับไว้สำหรับเติมน้ำมันนะครับแล้วก็มีครีมทาขอบยางมีแปรงนะครับมีเหล็กงัดยางสองชิ้นนะครับ
ค่ะ ก็จบการถอดยางของเครื่องถอดยางรถบรรทุก เพียงเท่านี้นะคะ